ดูเรื่องราวต่อไปกันหน่อยนะครับ ถ้าพูดถึง 2 หน่วยงานนี้นะครับ เวลาที่มีเรื่องเกี่ยวกับผู้บริโภคนะครับ เขาก็มักจะลงพื้นที่นะครับไปทลายสินค้านะฮะหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มันเรียกว่าไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าผิดกฎหมายนี่นะครับ
อืม
นั่นก็คือปคบ.กับอย.นั่นเองครับ ซึ่งทั้ง2หน่วยงานนะครับ ครั้งนี้ไปทลายเครือข่ายยาลดความอ้วนนะครับซึ่งมีการผสมสารไซบูทรามีน
อืม
รวมถึงกวาดล้างเครือข่ายผลิตนะครับ โดยยึดของกลางมูลค่ากว่า 7 ล้านบาทครับ ไปกันที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบชก.นะครับ พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพ ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค พันตำรวจเอกวีรพงษ์คล้ายทอง ผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.นะครับ ร่วมกับคุณหมอนรงค์อภิกุลวณิชรักษาราชการแทน เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา และอีกท่านหนึ่งเภสัชกรวีรชัยนนวชัย รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะครับ
ครับ
ร่วมกันแถลงผลทลายเครือข่ายผู้ผลิตและผู้ขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดความอ้วน ผสมสารไซบูทรามีน ซึ่งก็ได้มีการกระจายกำลังตรวจค้นใน 4 จุด พื้นที่พิษณุโลก นครนายก นนทบุรี และจังหวัดสงขลา จับผู้ต้องหา 4 ราย พร้อมตรวจยึดของกลาง 36 รายการ มูลค่ากว่า 7 ล้านบาทนั่นเองครับ นี่เป็นภาพในช่วงที่ปคบ.กับอย.ลงพื้นที่นะครับ ไปที่จุดต่างๆ 4 จังหวัดนี่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็นำเอาของกลางเนี่ยมาแถลงที่บชก.นั่นเอง พลตำรวจตรีวิทยากล่าวว่าเนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดความอ้วนทางเพจ Facebook และแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lazada และ Shopee นะครับ แต่เมื่อรับประทานแล้วเกิดอาการใจสั่นมือสั่น ปวดศีรษะ เจ้าหน้าที่จึงสั่งซื้อ แล้วก็นำผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ส่งไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ไปพบวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งก็คือไซบูทรามีน ผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์ จึงนำมาสู่ปฏิบัติการตรวจค้นจับกุมดังกล่าวนั่นเองครับ เบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อหาจำหน่ายซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งไซบูทรามีน โดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นการกระทำเพื่อการค้าแก่ผู้ต้องหาทั้ง 3 รายครับ พันตำรวจเอกวีรพงศ์กล่าวนะครับว่าจากการสืบสวนเพิ่มเติม ทราบว่าโรงงานผลิตได้สั่งวัตถุดิบซึ่งใช้ในการผลิตมาจากอำเภอหนึ่งในพื้นที่ทางภาคเหนือ ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้มีการขยายผลจับกุมกลุ่มเครือข่ายผู้กระทำความผิดต่อไปครับ
ครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ สำหรับวันนี้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ร่วมกับ ท่านรองเลขาสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เภสัชกร วีระชัยนนวชัย นะครับ แถลงผลปฏิบัติการ นะครับ บุคคล แหล่งผลิตและเครือข่ายผู้จำหน่าย สินค้าที่หลอกลวงเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับปฏิบัติการครั้งนี้เราก็มีการตรวจค้นทั้งหมด 11 จุด นะครับ ในการตรวจค้นเราก็สามารถยึด ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ลดความอ้วน ที่ผสมมีส่วนผสมของสารเสพติดไซบูทรามีน นะครับ แล้วก็มีการตรวจยึด น้ำมันหล่อลื่นปลอมไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีการตรวจยึด ลำโพงปลอมเลียนแบบยี่ห้อดัง นะครับปฏิบัติการครั้งนี้เราสามารถ ตรวจยึด ของกลางได้มูลค่า กว่า 12 ล้านบาท นะครับซึ่งในการปฏิบัติการเนี่ยเป็นไปตามนโยบายของท่าน พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับที่ท่านสั่งการให้ ปราบปรามไปถึงแหล่งผลิต โรงงาน นะครับเพื่อ ตัดตอนนะครับไม่ให้มีการกระจายสินค้าไปยัง ผู้บริโภคนะครับ สำหรับรายละเอียดของการปฏิบัติการในแต่ละกลุ่มสินค้านั้นนะครับจะขออนุญาตให้ชุดปฏิบัติการแล้วก็ทาง ท่านรองวีระชัยนำข้อมูลเสนอให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบต่อไปครับ
เรียนท่านรอง เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะครับ แขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สำหรับในส่วนของกองกำกับการ 4 บก.ปคบ.นะครับก็มีการกวาดล้างเครือข่ายผลิตและจำหน่ายอาหารเสริมลดความอ้วนนะครับที่มีไซบูทรามีนเป็นส่วนผสมนะครับ2ยี่ห้อดังนะครับความเสียหายกว่า7ล้านบาทนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับกระแสสังคมทุกวันนี้นะครับทางโซเชียลเนี่ยก็มีการโฆษณาขายพวกสินค้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนนะครับเป็นอาหารเสริมลดความอ้วนนะครับ ก็ บางแบรนด์บางยี่ห้อเนี่ยก็มีการผสมไซบูทรามีนโดยไม่รับผิดชอบนะครับก็ผู้บริโภคบริโภคเข้าไปเนี่ยอาจจะมีทำให้มีอาการนะครับ คลื่นไส้อาเจียนมึนศีรษะนะครับบางรายถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลบางรายถึงขั้นเสียชีวิตตามที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่เนืองๆนะครับปคบ.กับอย.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับมีการ เฝ้าระวังแล้วก็มีการปราบปรามอยู่ตลอดนะครับก็ในล็อตนี้นะครับก็มีการทลายเครือข่าย2เครือข่ายนะครับ ก็2ยี่ห้อดังนะครับยี่ห้อแรกก็ SS นะครับ เป็นแบรนด์อาหารเสริมลดความอ้วนนะครับ SS ซึ่งมีผู้บริโภค บริโภคไปแล้วมีอาการมึนศีรษะปวดหัววิงเวียนคลื่นไส้อาเจียนนะครับก็ร้องเรียนมาที่ปคบนะครับปคบก็ทำการล่อซื้อแล้วก็มีการส่งตรวจ ในสินค้าที่ทำการซื้อมานะครับก็พบว่ามีไซบูทรามีนผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นนะครับก็นำมาซึ่งการขยายผลไปสู่การตรวจค้นจับกุมนะครับก็มีการตรวจค้นที่โรงงานผลิตนะครับที่ สงขลานะครับก็ยึดของกลางได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็ประมาณ ผลิตภัณฑ์ประมาณ700กล่องแล้วก็กล่องเปล่าประมาณ 1,000 กว่ากล่องนะครับก็เชื่อว่าเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มีการไปค้นที่บริษัทที่จัดจำหน่ายนะครับที่พิษณุโลกนะครับก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ที่นี่นะครับเป็นข้อหาจำหน่ายไซบูทรามีนนะครับซึ่งไซบูทรามีนเนี่ยเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งนะครับตามประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับโทษสูงก็มีการจับได้3รายนะครับผู้ต้องหาพร้อมยึดของกลางได้อีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ SS นะครับส่วนแบรนด์ที่2ก็คือ Left Fit Me นะครับอันนี้ก็เช่นกันครับผู้บริโภคทานแล้วมีอาการเช่นกันก็มาร้องที่อย.และปคบนะครับก็ทางอย.ก็มีการ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็ส่งตรวจก็ปรากฏว่าล็อตที่ส่งตรวจมาก็มีไซบูทรามีนเป็นส่วนผสมเช่นกันนะครับก็นำมาซึ่งการร่วมกันขยายผลตรวจค้น2ที่เหมือนกันนะครับคือที่ผลิตอยู่ที่นครนายกนะครับก็พบสารตั้งต้นพบวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการผลิตนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อ Left Fit Me เนี่ยจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ไปตรวจค้นที่สถานที่จัดจำหน่ายนะครับที่นนทบุรีก็พบอีกเป็นสินค้ายี่ห้อนี้อีก10,000 กว่ากล่องนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกนะครับซึ่ง ในฉลากของสินค้าไอตัว Left Fit Me เนี่ยมีการแสดงฉลากที่ไม่ตรงกับที่ขออนุญาตส่วนผสมเนี่ยไม่ตรงกับที่ขออนุญาตไว้กับอย.นะครับก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจยึดนะครับก็ทั้ง2ยี่ห้อตอนนี้ตรวจยึดมาแล้วก็ส่งตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเพื่อรอผล จะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่า มีไซบูทรามีนเป็นส่วนประกอบส่วนผสมนะครับแล้วก็ ในส่วนของ การกระทำความผิด ของ ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับฐานผลิตกับฐานจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งเนี่ยโทษสูงนะครับโทษ จำคุกตั้งแต่1ปีถึง15ปีปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 1,500,000 บาทนะครับก็ ในส่วนต่อไปเนี่ยจะกลับเรียนเชิญท่านรองเลขากล่าว
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในเบื้องต้นทางสำนักงานคณะกรรมการยาก็ต้องขอขอบคุณ ทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับผู้บริโภคนะครับกองบัญชาการสอบสวนกลางที่ได้กรุณาประสานความร่วมมือแล้วก็ทำงานร่วมกับทางอย.เรานะครับในการที่ปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งสองกรณีนี้เนี่ยมีการ แอบผสมนะครับไซบูทรามีนซึ่งเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่1ทางอย.เราเองเราไม่อนุญาตให้ใช้ในผลิตภัณฑ์สุขภาพไม่ว่าจะเป็นยาไม่ว่าจะเป็นอาหารมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 แล้วนะครับ เป็นเวลา 13 ปีแล้วที่อย.ไม่ให้ใช้แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการลักลอบนำเข้าลักลอบผลิตลักลอบมาใช้ในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการลดความอ้วนนะครับก็นำเรียนทางพี่น้องสื่อมวลชนไปจนถึงพี่น้องประชาชนครับว่าที่อย.ไม่ให้ใช้ไซบูทรามีนเพราะว่ามีอันตรายมีผลข้างเคียงค่อนข้างสูงถ้าหากใช้โดยไม่ถูกต้องโดยในเฉพาะในเรื่องของขนาดการรับประทานนะครับก็จะมีผลต่อสุขภาพ สำหรับท่านที่เป็นโรคหัวใจอยู่เดิมความดันโลหิตสูงอยู่เดิมถ้ารับประทานก็จะยิ่งอาการหนักเข้าไปเพราะฉะนั้น2กรณีนี้มีเหตุตั้งต้นมาจากว่ามีผู้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวกับการลดความอ้วนและมีการลักลอบปลอมปนใส่เข้าไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับแล้วก็เลยมีการเสียชีวิตกันมีการเจ็บหนักกันไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางสำนักงานคณะกรรมการยาแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะต้องดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะสืบหาผู้กระทำความผิดนะครับวันนี้ก็ ความสามารถของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปคบ.นะครับถือว่า ประสิทธิภาพสูงมากนะครับตามที่ท่านเห็นคง เครือข่ายเชื่อมโยงเนี่ยนะครับเขามีการย้ายจังหวัดกันนะครับผู้ผลิตอยู่สงขลาผู้จัดจำหน่ายอยู่พิษณุโลก1เครือข่ายอีกเครือข่ายหนึ่งผู้ผลิตอยู่นครนายกผู้จำหน่ายอยู่นครปฐมนะครับเดี๋ยวนี้เขาทำข้ามจังหวัด ส่งสารเคมีกันไปส่งสารเคมีกันมานะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของการดำเนินคดีก็อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐเราเองไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการยาเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพยายามอย่างสุดความสามารถในการดำเนินการ ปราบปรามจับกลุ่มนะครับผู้กระทำความผิดนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องฝากทางพี่น้องประชาชนด้วยว่า ท่านต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วยนะครับวันนี้ทางอย.ยืนยันครับว่าไม่มีอาหารเสริมชนิดใดที่มีสรรพคุณในการลดความอ้วน ลดความอยากอาหารทำให้ท่านมีน้ำหนักไม่เกินนะครับวันนี้อย.ย้ำนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เขาโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณหรือว่าโฆษณาในสื่อ โซเชียลมีเดียหรือทางช่องทางต่างๆว่าสินค้าของเขาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเขาสามารถลดความอ้วนได้ผ่านอย.แล้วนะครับไม่จริงนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือไม่ได้ขออนุญาตอย.เลยอีกส่วนหนึ่งก็คือขออนุญาตอย.แต่ไม่ได้ขอเป็นยาลดความอ้วนหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดความอ้วนคือมีอย.แต่ว่าไม่ได้สรรพคุณในการลดความอ้วนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางอย.ก็ย้ำว่าถ้าหากมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดนะครับที่เขาโฆษณาว่าสำหรับลดน้ำหนักลดความอ้วนพี่น้องประชาชนโปรดอย่าซื้อและได้โปรดแจ้งข่าวให้กับทางบก.ปคบ.หรือทางอย.ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์นั้นน่าสงสัยว่าอาจจะมีการปลอมปนยาลดความอ้วนหรือไซบูทรามีนซึ่งเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่1นะครับและวันนี้ก็จากสินค้าที่เห็นอยู่นะครับวันนี้ก็อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าท่านโปรดระงับยับยั้งการบริโภคไปก่อนหากวันนี้ท่านยังไม่ซื้ออย่าซื้อถ้าซื้อไปแล้วที่บ้านอย่ารับประทานนะครับวันนี้ทางตำรวจจะส่งตรวจวิเคราะห์ถ้าหากมีไซบูทรามีนนะครับตามที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้ก็จะมีโทษหนักตามที่ท่านผู้กำกับได้ให้ข้อมูลกับพวกเราไว้ครับขอบคุณครับ
ก็โรงงานก็ในผิดในถ้าผลตรวจออกมาว่ามีไซบูทรามีนแล้วก็พยานหลักฐานว่าผลิตจากโรงงานนี้ก็เป็นเรื่องผลิตวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งโทษเท่ากันครับ15 ปี 1 ปีถึง15 ปีเช่นกันครับ ก็ผลิตวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งครับทั้งสองบริษัททั้งสองแบรนด์เหรอครับในเบื้องต้นจากการสืบสวนยังไม่พบความเชื่อมโยงเกี่ยวพันครับ ยังไม่พบความเชื่อมโยงเกี่ยวพันครับทั้งสองแบรนด์นะครับ แต่อันนี้ต้องสืบสวนต่อครับ
ผู้ต้องหาเขาให้การไหมครับว่าทำขายแบบนี้มากี่ปีแล้วอะครับ
ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาก็ยังให้การปฏิเสธอยู่ครับเพราะโทษสูงผู้ต้องหาแต่ว่าทางอันนี้เป็นเรื่องที่ทางพนักงานสอบสวนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องสืบสวนอยู่แล้วครับก็น่าเชื่อว่าทำมาหลายปีแล้วครับแต่ว่าเขาจะอาศัยการเปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยๆก็ตำรวจต้องไล่ตามให้ทันครับ
ครับขออนุญาตสอบถามทางท่านรองเลขาอย.นะครับ ท่านครับจากการตรวจสอบนะครับทุกผลิตภัณฑ์เลยไหมครับที่พบสารไซบูทรามีนครับหรือว่าแค่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของกลางที่เอามาโชว์วันนี้ครับ
คือวันนี้เนี่ยทุกผลิตภัณฑ์ที่ขายอยู่ในท้องตลาดนะครับยังถือว่ามีความปลอดภัย เหมาะสำหรับการบริโภคนะครับเพียงแต่ที่ให้ก็คือว่าอย.ไม่เคยอนุญาตให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับการลดความอ้วน นะครับไม่เคยอนุญาตเพราะฉะนั้นถ้ามีสินค้าใดที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วบอกว่าผ่านอย.แล้วสำหรับลดความอ้วนให้พี่น้องประชาชนตั้งข้อสังเกตไว้เสียก่อนว่าถ้าไม่ถูกหลอกก็อาจจะเป็นอันตรายจากการลักลอบใส่สาร ปนเปื้อนพวกนี้นะครับ ครับเพราะฉะนั้นคือถ้ามีการโฆษณานะครับว่าจะลดความอ้วนเนี่ยอย.ก็จะมีการสุ่มเก็บตัวอย่างเฝ้าระวังเพื่อส่งตรวจพิสูจน์ถ้าหากเจอสารที่เราห้ามใช้ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ก็ในส่วนของกอง4นะครับก็คงมีแค่นี้นะครับสุดท้ายนะครับจะขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ประชาชนนะครับอย่างที่ประชาชนผู้เป็นผู้บริโภคนะครับอย่างที่ท่านรองเลขาท่านกล่าวนะครับ ยาลดความอ้วนเนี่ยมันไม่มีนะครับไม่อย.ไม่เคยอนุญาตเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารให้มันครบถ้วนนะครับ ถ้า พบหรือมีข้อมูลมีเบาะแสนะครับแจ้งมาที่ปคบหรืออย.ได้เลยนะครับของปคบก็จะเป็น1135แล้วก็เพจปคบเตือนภัยผู้บริโภคนะครับ